หวัดดีครับผมวันนี้เราจะทำเมนู ไก่ย่างสมุนไพรนะครับพี่น้องมาแล่นครับวิธีทำ ฉบับทหารชายแดนใต้ก็ทำกันบันปือครับแต่ว่า ไม่มีอนุนะครับวันนี้ไม่มีรากผักชีนะครับผมก็เลยใส่ไก่ อ่าหัวอ้อมหัวเทียม ถึงกับพริกไทยนะครับ ตอนนั้นแหละอ๋อถึงการอีกอย่างหนึ่งอะไรแล้วที่ไอ้ที่เรื่องเรื่องกัน
ไอ้เม็ด
กีมินไงบ้าง
สีเหลืองเรื่องดำๆเออมันขี้มินอ่าใส่ขี้มินลงไปครับพี่น้อง
กีมินมาโล
มันจะได้ แต่งสีสันน้อยๆนะครับ จริงเอ็นในคลิปนะผมไปเล่นในคลิปมาก็ใช้สีสีผสมอาหาร
แต่เราไม่ใส่ครับ
นั้นเราไม่ใส่นะครับเราใส่ขี้มินแทนนะครับเพื่อเติมสีสันนะครับไก่ย่างของเราครับพี่น้อง
ใครมีทุ่งมั่งลองทุ่งให้มุ้ยตาแต่เดี๋ยวข้ามันขึ้นมัน
นั่น อ่ะนี่ครับใส่เครื่องลงไปครับนี่เครื่องที่เราจิ้มเด็กเดียวนะครับ นี่ครับพี่น้องอืม ยบยบเลยครับ
กรอบกว่าในดูยังครับ
นี่นี่นี่ก็คือครกนะครับเสาแว่งเครื่องเปลี่ยนนะครับพี่น้อง อ่า แล้วก็ใส่ไวตามิลไปน้อยๆนะครับ
มัน
มัน
เฮ้ยสูตรใหม่นี่ว่า
ให้มันนวลๆนะครับให้ไก่มันนวล
มันเอามาเต้นนมอ่ะ
มัน มันมันจริงๆก็ไม่ใช่ใส่นี่ครับไวตามิลแต่ผมไม่มีไอ้ หนุ่มก้อนเอ้ยหนุ่มก้อนนะผม
โซโซโซกลางป่าไม่มีอะไรตายตัว
มันผมไม่มีหนุ่มซอสผมก็เลยใช้ไวตามิลแทนนะครับ อืม โอเคได้
เดิม ดันไว้ไว้ ไปชาร์จให้เต็มไป
ให้มันนุ่มนะครับพี่น้องนะ
จะไม่ได้ใช้เสีย
แล้วก็
ชาร์จก่อนไหม
ส่วนผสมของเรานะครับปรุงรสด้วยน้ำมันอ้อยนะครับพี่น้อง
รอชาร์จก่อนไหม
น้ำมันอ้อยคลุกลงไปครับ
โอ้โหกูมีเยอะอีก
น้ำดิบ
อืม
ดีมัน
แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้องเพิ่มความหอมให้กับไก่ย่างของเราครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ อืม แล้วก็ น้ำตาล โล่งนะครับ
ใส่แค่ช้อนเดียว
มันครับที่จริงกันก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับแต่น้ำตาลปี๊บผมไม่มีผมก็เลยใส่น้ำตาลนี้แทนนะครับ
กลางป่าไม่มีอะไรตายตัว
มันครับ ใส่น้ำตาลใส่แทนนะครับ นะใส่ลงไปเลยครับมันจะออกรสชาติเค็มเค็มเอ้ยหวานหวานเค็มเค็มปลาเล่มปลาเล่มปลาเล่มละลาวแล้วก็รสดีนะครับรสดีไปนะครับน้อยๆนะครับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับ ไก่ย่างของเรานะครับรสดีนี่ ผงชูรสนะครับพี่น้อง
หรือว่ารสดีบ้านเราเอ้ยหรือว่าเป็นเป็นหวานบ้านเรา
หรือว่าแป้งหวานบ้านเรานะครับ ใส่ผงชูรสลงไปครับ
เฮ้ย เพียนไม่แล้วเราว่าอย่า
ใส่เยอะนัวเยอะ
ใส่น้อยนัวน้อย
ใส่น้อยนัวน้อย ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย นั่นไหม
แต่ได้เท่าไหร่
อืมฟังแล้วใส่น้อยเซฟน้อย เดี๋ยวล้างมือ ล้างมือเดี๋ยวนะครับพี่น้องนะ
ล้างมือเรียนะครับ
ล้างมือเรียนะครับล้างมือเรียนะครับ
เดี๋ยววักมากวนครับ
เอาวักมากวนนะ
มัน
เลยล้างต่ำเลยวะ ไม่ได้เร่งเลยวะวัก
อืม
ไม่ได้เร่งย้ำว่าพี่น้อง
มัน
นี่มันต้องแบบนี้
ตอนนัดเหลืองย้ำยังไหม
มันย้ำมันนี้ย้ำรอมรอมรอมแล้วจุ๊บเอ็นก็ว่าเอ็นน้องเดียวว่านะ
อืม มันก็ว่ามันย้ายตามมือกันเหรอ
ใช่ไหม
มันแบบ
เออเอ็นผีเอ็มว่าย้ายตามมือว่านาโจปอดอกว่าย้ายตามมือนะครับ
ไม่เป็น
อันสวยมากเลยจัว นี่
ไม่มีผิดหวังแน่นอน
เอายัง
ครับ
เอานะครับพี่น้องแล้วเราก็เอาไก่นะครับไปมักใน เครื่องที่เราคลุกเล็กเดียวนะครับ ครั้งเล็กนะครับที่ทำไก่ย่างนะครับพี่น้องไม่รู้ร้อยไหม
โอ้สีสวย
คลุกไอ้ ข้าวกันเลยนะครับพี่น้องนะ นี่สูตรนี่รู้ไหมผมได้ยังไหม คิดเองนะครับ ไปเรียน ยูทูบ มา
มันไม่มีอะไรที่ตายตัว
มันไม่มีอะไรติดตายตัวจึงผมก็เลยเอามาแปลงน้อยๆนะครับเพราะว่าวัตถุดิบของผมมีไม่มาก หลักปักจีก็ไม่มีเม็ดไอ อะไรนะ เม็ดปักจีก็ไม่มีจึงผมก็เลยไม่ใส่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาแซะเนื้อน้อยๆนะครับ เพื่อให้มันสุก ถั่วตึงนะครับแล้วก็เพื่อให้เครื่องมันเข้า ในเนื้อนะครับนี่ครับ แซะน้อยๆนะครับ โอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับหยัดหลอดเครื่องลงเข้าไปเลยนะครับ
เอารถกระบะได้ไหม
เดี๋ยวกระบะเข้าได้ นี่ทางนี้เนี่ยใส่ถังนี้ใส่ถังนี้
มันมัน
เนี่ยใส่ลงไปเลยครับอืมนี่ไง
ใส่ใส่ไปเลย
เออใส่ไปเลย
ใส่คือนานๆนิดมั้ง
นั่น
แป๊บเดียวไม่ได้ครับ
มันเดี๋ยว
มันไม่ตันถึงนะ
ใช่ไหมตรงนี้ใส่ไปเลยครับ
ครับ
โอ้นี่นี่ปบเลียวปบเลียวปบเลียว
ขอบรู้เลยครับ
มันปบดูเลียวนี่ใส่ไปเลย
จ้ามนิ้ว
อืมทำเนี่ยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ตอน ตอนนี้ไม่ดีว่าใครเอาไปนอนตีเป๊เลยขึ้น
ไม่กูกับลำได้เลยก็จ้ามนิ้ว
เฮ้ย มันเหรอ คาดแบบนั้นเลยเหรอ ใครเอาไปนอนที่เป๊นี่ฮะใครพาใครไปนอน
กี่นิ้วมั้ง
ไม่รู้ครับแต่ผมพบอยู่ที่เป๊มุนนะ
ไอ้นี่สองนิ้วสองนิ้วอืม
สองนิ้วไม่ไม่ไม่ใช่
โอ้มีเหลือกรู้ได้แล้วเนาะ
อืมนั่น
จะจ้ามนิ้วที่นิ้วไม่ต้องจ้ามแล้วเลย
อืมอยากลาเลยครับ ผมอยากลารถบ้าน
อืม อืม
ไม่มีไร แบบเก่งเลย
มือ
<laughs>
ใส่ขา
เอานะครับต่อไปนะครับ เรามา จีกไม้ไส้ไก่กันนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวอีกมือเออ
ตัวเตี้ยผมตั้งใจ
อ่ะต่อไปนะครับฟันลวดนะครับพี่น้อง นี่เราได้สละไม้แขวนเสื้อ หนึ่งอันนะครับ พันแน่นๆนะครับ ป่าไปย่างนะเฮ้ยย่าไฟแรงจัง
เทียบเพื่อนออกกลาง
งานเกียร์คืนเกียร์ปืนออกกลาง อ่ะนี่ครับแล้วการนั่งมุนนะครับนั่งแบบปังมุนแบบปังนะครับพี่น้องนี่ มุนนะครับ นี่คือไก่ย่างของเรานะครับ ว่าที่เด็ดแล้วนะครับพี่น้องเมนูนี้สุดยอดครับ แล้วค่อยมาเล่ตอนทำเสร็จกันนะครับพี่น้องว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน โอเคอ่า
ไก่หมุนครับ
ไก่หมุนใช่ไหม
ครับ
เราลงไก่หมุนหรือไก่ย่าง
ไก่หมุนครับ
นี่ทีเด็ดไหมเมนูนี้
ทีเด็ดแล้วนี่
นี่ สุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง ไก่หมุนของเรา
หยบหยบ
นี่ครับหน้าตาคนย่าง อาหารนี่ก็แก่สุกแล้วนะครับพี่น้อง ตำเพื่อน
ปีกอ่ะ
อ๋อพริกอ่ะไม่ใช่มุนเนาะ
มันกับมันมันพวกไม่เรียกปีกมันคือปีกอ่ะ
อ๋อโอเคนี่นะครับพี่น้องอือหือ
ไม่รู้ตับละ
ไก่ย่างของเราก็เริ่มสุกได้ทีแล้วนะครับ นี่ครับอ๋อโอ้ยเละนะครับพี่น้องสีสวยๆนะครับสีสดใสไม่ได้แต่งสีแต่ง กลิ่นนะครับนี่กินนั่นแต่งเลยแต่แต่งสีสีไม่ได้แต่งนะครับอือหือ
อืมแล้วไอ้นกอยู่บ้าน
อ๋อด้วยสุดยอดครับพี่น้องเออตีเด็ดแล้วนะครับเมนูนี้วะ
ปีเดียวแล้ว
สุดยอด อ่ะต่อไปนะครับ เรามาท่าเครื่องอีกรอบนะครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องของเรา นี่เราจะเว้งเครื่องนะครับนี่ทิมกับวัวไอ้ตอนก้ากับเหล็กเดียว จะเว้งเครื่องเปลี่ยนนะครับพี่น้อง มันไม่มีอุปกรณ์ หรือวัสดุ ที่ใช้ในการตั้มนะครับพี่น้องอืม ไอ้ควันกัดเออ เซฟตานะครับพี่น้องอืมแล้วก็ตาตัวนะครับอีกรอบนะครับพี่น้องมันจะได้เก้าเครื่องนะครับพี่น้องอืม เอาด้วยเอา อ่ะต่อไปนะครับ เราก็มาซับไตนะครับพี่น้องอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ มาแบบนี้เลยครับ อือหือเลยครับพี่น้องวัดที่เด็ดลาวนะครับ อ่าได้เรือก็หาด้วยนะครับ
เร็วไปเลย
เอาฟาดลงก่อนนะครับ
ตับเลย
อืม แล้วก็ซับนะครับพี่น้องนะ
เหลือน้อยพอดีกว่าจะแตก
นี่คือไข่ยางสูตรพญานาคครับ
นั่นครับเราจะเอามั่วน่าจะร้อยวันนี้เลยเพราะว่า
มากามวัน
มันเข้าเครื่องมักข้ามขึ้นนะครับต้องต่อจ้า
ไก่ตั้มไก่ตั้ม
หมูนัดครับ
ลอยไหมลอยไหมลอยไหม
ร้อยแรงครับร้อยแรงทำเองร้อยเองครับ
ทำไรครับทำไรครับทำไรครับทำไร
นักเลงพ่อ ทำไก่ย่างนะครับพี่น้อง จะใส่ต้องนักเลงกันวะทำเองร้อยเองนักเลงพ่อ
มันเข้า
หรือว่าตีว่า
มัน
มันเข้า
นักเลงนี่คือต้องตื้อมีดใช่ไหม
มันอ่ะ
อ๋อทำเองร้อยเองนะครับนักเลงนะครับนักเลงตื้อมีด
ไปเอาปืนเก็บมันที่เนาะ พกไว้ก่อนนะ
คือลำมันได้
นี่ไปเอาไว้ก่อน
นักเลงต้องมีปืน
นักเรียนต้องมีปืนอ่ะขึ้นลำไปเรียนนะมั้ง
เนี่ยเร็ว ขึ้นลำไปเร็ว
หลำเลยตั้งมันหน้าจัง
ใจขึ้นลำไปแล้ว
อ่า ขึ้นลำไปก่อนนะครับพี่น้องนะ
ลำหลดนกเรียบร้อย
เฮ้ย
นี่ฟังเลย
อ๋อซับไก่ตัวซับไก่ตัว
อ่ะซับไก่ตัวนะครับซับเนี่ยซับไก่เลยเดี๋ยวซับไก่
ครับ
อืม
ซับเดี๋ยวเดี๋ยวซับไก่ปืนครับหลังงานนี้มาซับไก่ยางต่อ
อ๋ออันนี้ซับไก่ย่างนะครับ
ทำไมครับ
โอเคจับไปกับพี่น้อง ขาดทุนนะ ไม่ขาดทุนแต่ไม่ได้นะครับพี่น้องนะ
มูเร่งเองนะผมไม่ได้เร่งเลยดิ
โอ้มันมูรู้ตัวเองดิ
มูเร่งเองนะผมไม่เร่งเลยดิ
อืม
ปีก็ว่าอย่าอย่าปันปืนเร่งนะ
อย่าช็อตเลงพี่อย่าช็อตเลงแต่น้องปรับไม่ทัน
ไม่ปืนถ้าเราไม่เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนมาชนมันเรา
อืมใช่ไหม อืม
เราจงเป็นตัวของตัวเอง
มัน แล้วก็ตัวเป็นตัวของตัวเองของเรามันพันนี้แล้วก็เป็นคนพันนี้เลยใช่ไหม
อืม บอกถ้าเธอรับไม่ได้เราจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เธอ
เย็ดเยียดเหรอ
ยัดเยียดเอ้ยยัดเยียด
อือหือ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เมนูนี่วะที่เด็ดลาวอือหือ เละกันนัดอืมสุดยอด อ้ายควีนพี่น้องเอ้ย
ไอ้โจดูตีกันครับ
อืม
เร็วเร็วเร็ว เรามาดูดนิ้วหน่อยเร็ว
รวยแรง
ฮะ
ไก่ย่างนะครับไก่ย่างส้มตำน้ำจิ้มแจ่วนะครับอืมได้แต่พี่น้องที่เด็ดลาวครับเมนูนี้ อือหือเอาตักเลยตักเลยตักเลย
อืม
ว้าว อ๋อทำไรกันทำไรกันทำไรกัน
กินไก่ย่าง
แกงไรอ่ะแกงไรแกงไร
ส้มตำไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วครับผม
ตำไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ
แกงไรนะ
ส้มตำไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ
ต้มตำไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วผม
อืม
มีไข่เค็มกันนะครับ
ว้าวตำมาเลยนี่
ตำไข่เค็มตำไข่เค็มครับ
อืมตำไก่เค็มนะครับพี่น้อง
ครับผม
ว้าวน่ากินลาเมนูนี้ เป็นปื้อมั้ง
ร้อยครับผม
ที่เด็ดนะครับ
อืมตีเด็ดลานะครับ อ่าแล้วไก่ตั้มมาไก่ตั้ม
หมูนัด
หมูนัดครับ
ไก่ตั้มนะไก่ตั้ม
หมูนัดครับ
อืมเมนูนี้วาตี้
เด็ดลาว
วาตี้
เด็ดลาว
อือสุดยอดครับพี่น้องเออ มันควีนพี่น้องมันควีน คว่ำ อือหือ